กูเล่นแซ่บๆแหน่นี่วะ
เนี่ย
ครับพะนะวะ มันก็บ่แม่นแล้วบัดนี้
โอ้หักล่ำมันขีดขัดแท้เนาะบัดนี้ติ
บัดนี้ซุมเซียนมวยหนองบัว
อ่า
เอ้ย
บอกลุงบอกลุงพลคือดังที่ตอนนี้ ลุงพลไปออกงานอีกแล้ว
โอ้ยกินแซ่บกินแซ่บกินแซ่บกินนัว
ลุงพลไป
กินแซ่บกินนัวมันบ่คือไก่ดิ
เออ
ไก่ตีมันตีไปเดี๋ยวก็ตีไปนั่นดิเจ้ามวยนี่คัน
สังคมคุณ
กำลังมันดีมันบ่ได้แพ้ไผดิ
ไก่ไก่ตีเจ้าเลี้ยงบ่ซุ
วิชาอาคมมัน
ไก่ไก่มีดีบ่เนี่ยไก่
มื้อ
โอ้หลายอยู่เด้พอพอได้เล่นนำเขาอยู่
ดีบ่เตี้ย ห้อยสิพยายามจักมืออยู่ว่า
โอ้ยเจ้าเอาไปมันก็บ่แน่นอน
ป่านนี้ ฮะ
มันบ่แน่นอน
จังได๋ว่าซั่นน่ะ
มันบ่ได้เก่งเบิดซุตัวแหม
เอ้า เฮ็ดเฮ็ดคอกไว้อยู่เดะแต่ว่าบ่มีไก่แหม
เฮาก็ บ่แม่นก็เอาสายพันธุ์ตัวนี้เด้อเขาว่าสิตัวสิมา
ข้อยสิรู้จักได้จั่งใด
เนี่ยเจ้าซ้อมเจ้าก็สิมาฮู้บ่
ไก่ข้อยบ่ได้ซ้อมจักเที่ย
เอาตีกันซั่นบ่
มีแต่เขามาเอา
คนจังได๋เนาะเว้ย
เอาข้อยเล่นไก่บ่ข้อยเลี้ยงไก่บ่เป็นอยู่ต่อไฟนี่เมียจนไปซะ
เนี่ย
แต่ว่าไก่ข้อยตีเงินล้านอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าข้อยบ่ได้เลี้ยงแต่ว่าข้อยได้เงินนำเขา
เอาเจ้าจะเจ้าจะได้ฮู้จักว่าตัวนี้มันตีดีบ่ดี
คือได้ ก็จั่งว่าข้อยบ่รู้ตั่ว
เอ้า
คือคือไก่นี่หมายถึงว่าหลานข้อยมันมัน
ไก่ปลาจับก็บ่ได้ติ
หลานข้อยนี่เป็นเซียนไก่
เอาแหไปวานเอาเอาไปตี
เออ
เออเขาพวกเซียนพวกเสี่ยหน่องเสี่ยชัยซุมคนลาวเขามีบ่อน
อ่า
เออทั่วภาคอีสานนี่เข้าใจบ่ซุมที่เดินสายเล่นนี่
เออ เออ
โคหลอกโคราชไก่พวกนั้นเก่งเขาสิไปดักเล่นเบิดแล้วก็ถ่ายรูปพร้อม
เออ
ไก่เจ้าสามโลแม่นบ่สองโลเจ็ดแม่นบ่ตีเชิงนี่เอาตัวนี้ไปแดกกันจั่งซี้ไป
เออ เออ
เขาสิเอาพม่าบ่กูจะเอานี่มาเขาสิกินกันจั่งซี้
อืม
บัดนี้ ซุมไก่เงินแสนเขานั่นปลดระวางแล้วมาให้ข้อยทับ
อ่า
บัดข้อยทับแล้วมันก็นอนนำต้นไม้ต้นหยังธรรมชาติ
สิ
พอเริ่มเป็นบ่าวเขาก็มาสอยเอา
โอ้ย
แปดตัวมันสิได้สองตัวเท่านี้ไก่
เจ็ดตัวเลยสองตัว
นั่นล่ะจั่งค่อยบ่กล้าให้คน
โอ้
มันบ่ได้เก่งเบิดเดะพ่อหนึ่ง
จักแล้วมันก็สิเกี่ยวกับสายพันธุ์นะอยู่ตัวเฮ็ดจังได
โอ้ยบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น ข้อยทับมาบ่แม่นแต่ว่าบักจั่งหนึ่งบักจั่งหนึ่งบ่เก่งบัดให้ลูกมันตีเงินล้านแล้วเดี๋ยวนี้
อาแต่ว่าลูกเคยตีมันก็สิ เอาเนี่ย
อันแปลกประหลาด
เขาเกี่ยวมันมาเดียวก็สิว่าจอกซะเลย
มันบ่เอาแน่บ่ได้เว้ยเอาแน่บ่ได้กับตัวไก่
บ่อยากว่าลาบไก่
ตัวหนึ่งผมไปร้องเพลงลาวผมมาจากซับเหนือ
เออ
สามโลแปด
โม้ย
เป็นไก่ ง่อนบักขนคอบ่มีน่ะ
เออ
สูงเทอเลอบักใหญ่ บาดนี้เป็นไก่เหี้ยไก่คือไก่แม่นี่
อืม
เอามาตีปีแรกได้สามไฟ
เอ้า
ปีสองได้สองไฟอุ้มสามเดือนก็บ่มีผู้ตีนำเขาจำมันได้เบิดกับปัญหาคู่ยากมันใหญ่
เออ อืม
เลยมาทับเอาลูก
เนี่ย ได้บ่บัด
ลูกตีเงินล้านเบิดให้ลูกดีขนาดบักพี่ปอบนี่
โอ้
เลยตาย
เนี่ย
ตายนี่บัก บักเก่งอีกเดี๋ยวบัดนี้บักมีดบินเนี่ยเขาก็เบิ่งหนังสือเป็นหยังอยู่นำข่อยนี่ของไก่เสียหน่องเขามาแต่ลำพูนนี่
เออ
บักมีดบินนี่มันตีลูกกระเดือกยี่สิบสี่ไฟสามปี
เอ้า
บักห่านี่หลุดกรงออกมาตีลูกบักตีบักกัน
ไข้ข้อเจ้
เอ่อข้อลูกกระเดือกขาด
โอ้
บัดนี้ลูกบักมีดบินน่ะ บ่เป็นก้าวออกมาตีเป็นไก่ล่อไก่หยังแล่นไปทั่วทิศทั่วเอาเอาบักห่านี่บ่ให้ลูกอีกล่ะ แปลกบ่ แปลกประหลาดดิ
เดี๋ยวลูกซุปเปอร์เฮงไปให้ลูกเลี้ยงอยู่พุ่นทางขอนแก่นพุ่น
มันบ่ได้เก่ง